เฮ้ยคนไปไหนกันหมดเลยวันนี้ไม่ได้มาต้องหลายวัน แม่ก็เอามาปล่อยไว้แต่เช้าเลยแฮะ ปิ้ว ปิ้ว เอาน้ำไปเลยทุกคน โอ้ยต้องนานกว่าจะถึงสงกรานต์เอ้ยช่วงนี้มันเทศกาลอะไรกันนะ รู้สึกว่าจะเป็นอะไรคริสต์มาสคริสต์มาสนี่แหละ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นใครวิ่งเข้าไปตรงนั้นน่ะ สงสัยจะมีคนมาแล้วแฮะ ก่อนไป เอาดรอปของเล่นแล้วก็เอาไอ้นี่มากินหน่อยดีกว่า หิวมากๆเลยนะเนี่ยงำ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 เดี๋ยวเราไปที่สถานรับเลี้ยงเลยดีกว่า โอ้ว่าแต่ว่าพี่เลี้ยงหายไปไหนกันหมดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวช้ามากต้องเอารถไปแล้ว เอาคันนี้ไปละกัน นี่ แดงเหมือนกับตัวเราเลย เท่อื้อฮึบ ไปแล้วแมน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 เมื่อกี้เหมือนจะเห็นใครอยู่ตรงนั้นนะ เฮ้ยใครอะ นั่นไงเห็นแล้วหัวแดงๆ คุ้นมากๆ ใส่ชุด snowman ด้วย ใช่ไหมใช่ดิ
โอ้โห โอ้โห กล่องของขวัญเต็มไปหมดเลยกล่องของขวัญเต็มไปหมดเลยอยากได้อยากได้ชุดกล่องเลยอ่ะ
แอบ
อยากได้อยากได้
แอบ
โอ้ยอันนี้ก็อยากได้เฮ้ยได้ยินเสียงใครมาแอบแอบ
แอบ
ใครแอบแอบอยู่แถวเนี้ย
แอบเนียนด้วย
ใครอ่ะ
เฮ้
ใครอ่ะ ใครเหรอ
แอบ
ใครอ่ะ
แอบแอบมานี่
ใครอ่ะ
แอบ
เอ๊ะป้อง
แอบแอบแอบ
ป้องแล้ว ฮะ
เฮ้
แฮ่ฮะ
<laughs> อ้าวว่าไง
ใครอ่ะใครอ่ะ
พี่ฝนเหรอ
ใครเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะจำไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้หรอกจำไม่ได้
ว่า
ใครอ่ะใครอ่ะ
อะไรเนี่ยเล่นด้วยกันทุกวันจำไม่ได้หน้าตาเฉย
ใครก็ไม่รู้ใส่ชุดอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะดูทีแล้วหน้าเอ๋อแล้วเนี่ย
เฮ้อเปลี่ยนชุดก็ได้นี่ใส่ชุดนี้แทนละกัน
ใครอ่ะ เอ้า โจเอ้ยนึกว่าใครแล้วใครอ่ะ
เอาก็พี่เอกไง
โจเอ้ยเราจำได้ตั้งนานแล้วเห็นหัวมาจากไกลเราทำเป็นแกล้งลืมไปงั้นแหละ
เฮ้ยเราขอกินแครอทนี่เลยได้ไหมงำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของเราแม่เราใส่ชุดมาให้
<laughs> เฮ้ยมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็นี่ไงตรงนี้เขามีวันคริสต์มาสอะคริสต์มาสอะ
ฮะคุณลุงซานต้าเหรอ
เนี่ย ใช่แล้วใช่แล้ว มาจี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 
ใช่เหรอ
มาขอของขวัญคุณลุงกันดีกว่า
ไหนดูหน่อย เขาบอกว่าให้คุยกับคุณลุงซานต้าตรงนี้ด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยคุณลุงซันต้าเขาจับเราขึ้นไปนั่งแล้วอ่ะ
It's that wonderful time of
โอ
ฮะ
้
year.
เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาให้เราเลือกอะไรเนี่ย
เฮ้ยเขาให้พี่เอกเลือกกล่องของขวัญเหมือนกัน
แล้วเราจะเลือกอะไรดีอะกล่องไหนดีอะ
พี่เอกเอาสีเหลืองเขียวดีกว่าตรงกลาง
เอาสีเหลืองเขียวเหรอ
มันสีพี่เอกไง
งั้นพี่ฝนเลือกสีแดงครับพี่ฝนชอบสีแดงอะ
เฮ้ยพี่เอกได้ซานต้าแบร์คืออะไรอ่ะ
ได้เลยอ่ะพี่ฝนได้กอไโก้ร้อนมา
เฮ้ยแล้วซานต้าแบร์อยู่ตรงไหนเนี่ย
พี่ฝนได้โกโก้ร้อนมา
เอาไปใส่
เอาตรงไหนอะ
ตรงไหนอะอยู่ในทอยนี่ไงของเล่น
อยู่ในทอยเหรอทอยอยู่ตรงไหนอะทอยอะ
นี่พี่เอกได้แล้วนี่ไง
ไหนทอยอะทอยอะแบงค์ไงอะทอยเหรอ
นี่ไงพี่เอกได้โอ้โหเท่เลยเห็นว่า
อ๋อ นั่นเหรอเฮ้ย
ใช่แล้ว
เราได้โกโก้ร้อนมา
หิวอะ เอามากินบ้างดิ
ไม่มีทางอะไม่มีทางอะไม่แบ่งไม่แบ่ง อุ้ยอร่อยอร่อยอะ
โอ้ย หิวแล้วพี่เอกไปกินนมแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
กินด้วยจีกินด้วย
โอ้ยดูดิ
โอ้ยได้ซันต้าตัวเล็กมาดีจังเลยอ่ะ
เท่ปะล่ะ
เท่มากเลยอ่ะอิจฉา
น้ำลายยืดแล้วว่า
อิจฉาอิจฉาอยากได้อันนั้นมั่งอ่ะอิจฉา
อีฉาอะไรอ่ะพี่เอกหิวนม
เอ้ยอิจฉา อยากได้มั่งอ่ะเอามาแลกกันไหมอ่ะมาแลกกันหน่อย
หิวเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย นี่อะไรเหรอ
Talk to หรือไม่เอาดีกว่าไปแล้วยังไม่คุยละอเดอเดออะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมไม่คุยอ่ะ
เพราะว่าพี่เอกหิวนมไง
เราก็หิวเหมือนกันให้หลบในที่หลบในหลบใน
เอา จะชงนม
เราก็จะชงนมมา
เรื่องมากจริงๆเลย
เราก็จะชงนมเหมือนกันนะเราต้องเอาทอยออกก่อนเบาอ่ะ
ใช่แล้วต้มชงนมชงนมเฮ้ยน้ำลายยืดแล้วหิวอ่ะ
เราก็จะชงนมเหมือนกัน
ทำไมเราหิวทีไรเราน้ำลายยืดทุกทีเลย
ก็เราหิวนี่นาเราก็ต้องกินไงเราต้องกินน่ะเราต้องกินนะเอล
โอ้ยหิวหิว
อยากกินมั่งดีกว่า
ค่อยดีหน่อย เฮ้ย ทำไมเรารู้สึกแบบมึนๆหัว
อร่อยอร่อยอร่อย เฮ้ยเดี๋ยวไม่พอกินน่ะ เราต้องกินข้าวเลย เดี๋ยวเราต้องกินข้าวเลยอ่ะเราไม่พอกินน่ะ
เอาข้าวมานั่งกินก่อนก็ได้ไม่มีโต๊ะนั่งได้เลยสักตัวหนึ่ง
หลายหลายหลายมากเลย
ทำไมเรานั่งไม่ได้อ่ะ
ไปเอาข้าวมายังอ่ะ
เอาข้าวมาแล้วกินแล้ว
เรากินเสร็จแล้วอ่ะ เราหายเอ๋อแล้วหน้าเราหายเอ๋อแล้ว
โอ้ เราหิวข้าวอ่ะ
เอวกินเสร็จยังเอวอ่ะ
กินเสร็จแล้วไปดีกว่า
ไปหาอะไรเล่นกันดีกว่า
ตรงนี้อะไรเนี่ย
เล่นอะไรดีอะเล่นอะไร
เมื่อกี้ยังสงสัยอยู่เลยเนี่ย
สงสัยอะไรเหรอ
เขาบอกว่าคุยกับอาเดลี่ใช่ป่ะ
คุยกับเขาเหรอแล้วเขาจะบอกอะไรเราอ่ะ
อาเดลี่เขาอ่านว่าอาเดลี่หรือว่าอาเดอะ
น่าจะอาเดมากกว่าอาเดลี่ก็อาเดอาเดอะไรอาเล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 
เอาเป็นว่าเราอ่านมันว่า ADLEY เราอ่านว่าอาเดลีอาเดลี่นะ
เอาช่างเหอะช่างคนหนางั้นเราคุยกับเขาเลยก็แล้วกัน
คุยแล้ว
เขาบอ กว่า
Me and my dad are looking for friends who can help me give gifts all around the city.
เอ้ยเขาอยากเป็นเพื่อนกับ พวกเรา อ่ะแต่แบบว่า เขาทำของขวัญ
Will you help us?
หายไป อ่ะ
We'll give you a fun reward if you do.
เขาบอกว่าเขาให้เราไปช่วยหาของขวัญรอบๆเมืองนี่แหละเราจะช่วยเขาได้หรือเปล่า
ต้องได้อยู่แล้วสิเราเป็นคนดีอะนะ
แล้วเขาก็มีของรางวัลสนุกสนุกให้เราด้วยถ้าเราทำได้นะเรา
เฮ้ยมีของมาแลกให้เราด้วยเหรอ
อย่าเยาก็ต้องเอาแหละนี่ไง Delivery Gift
เฮ้ยน่ารักอะอยากได้
Okay, here's the
รถอะ
อ๋อกล่อง
plan.
เฮ้ย
ของ ขวัญทั้งหมด
For every 5 gifts
มีกล่อง
5
you give
สุ่ม
อัน
me, we'll share with you a
มีกล่อง สุ่มด้วย
กล่องสุ่มมาเห
mystery box. Once you
อ๋อมีกล่องสุ่มด้วย
รอ
successfully
อ๋อกล่องสุ่มอะนะ
ได้แล้วกล่องสุ่มเนี่ย1 2 3 4 5เก็บให้ได้5อันเลยใช่เปล่าอ่ะ
โอ้ยแล้วกล่องสุ่มราคาเท่าไหร่อ่ะ100,000 เปล่า
โอ้ยกล่องสุ่มเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะแต่แบบว่าเราจะต้องช่วยเขาตามหาแล้วล่ะ
โอ้งั้นเดี๋ยวไปช่วยกันตามหากล่องสุ่มกันดีกว่า
เดี๋ยว เอารถไปด้วยดิรถไปด้วย
เออลืม
เนี่ยมาแล้วมาแล้วบึ้นบึ้นแล้วบึ้นบึ้นแล้ว ตามหากล่องสุ่มเหรอเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
แวนแวนแวน
อะไรใครอยู่ข้างนอกอะ
ไหนอะ
ใครอะเนี่ย
เฮ้ย
นี่ใครอะ
ใครอะ
ใครก็ไม่รู้อะ
ลุงคือใครใครคือลุง
ไม่รู้คือใครก็ไม่รู้
เดี๋ยวนะอ๋อกดรับของขวัญจากเอลได้ด้วยอะ
เดี๋ยว รับของขวัญเหรอ
ใช่แล้วพี่เอกได้ของขวัญ
คนรับของขวัญเหรอ
โฮ้ยเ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 ฮ้ย
เฮ้ยเราอยากได้ของขวัญอะ
พี่ฝนก็รับของขวัญดิ
รับของขวัญเลยนะ
แล้วเอามาให้นี่เปล่า
เดี๋ยวยิ้มกันยิ้มกันแฮ่รับของขวัญแล้วฮึบจึ๊บไปได้แล้วอ่ะได้แล้วอ่ะเฮ้ยเขาหายไปแล้วอ่ะ
เขาหายไปแล้วเหรอ
หายไปแล้วอ่ะดิ หายไปแล้ว
เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ
หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
พี่เอกเจอกล่องของขวัญแปลกๆอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
เนี่ยเหรอกล่องสุ่มเนี่ยเหรอ
โอ้ยกล่องสุ่ม 99 บาทเนี่ย
เฮ้ย กล่องสุ่มกล่องใหญ่99 บาทแล้วอ๋อแพงจังเลยอ่ะไม่มีตังค์ซื้อ
เฮ้ย ต้องไปตรงไหนเฮ้ยพี่เอกเห็นเอลยืนอยู่ตรงนู้นหนึ่งคน
ไหนอ่ะไหนไหน
ทางซ้ายมือพี่เอกเอารถไปดีกว่าไปแล้วเอารถไปแล้วแวน
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ ไม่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 
แวนจะปาดหน้าทำไมเนี่ย
ไม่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 
นี่จะปาดหน้าพี่เอกทำไม
แง่นะพี่เอกหลับทำไมนั่น
อ๋อ พี่เอกเริ่มง่วงแล้วไงอ่ะ
ง่วงแล้วเหรอ
เออง่วงแล้วอ่ะ
นี่ไงเจอแล้วเจอเอลแล้วอ่ะ แล้วเราทำไงต่ออ่ะแล้วทำไงต่อ
เฮ้ย พี่เอกได้2กล่องแล้วพี่เอกรีบหาให้ครบดีกว่า
ได้เร็วจังเลย
อุ้ยมีเอลยืนอยู่เต็มเมืองเลย
เจ็บเมืองเลยเหรอโอ้ยดีจังเลยอ่ะ
ดีแล้วไม่ต้องไปหาไกลๆแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว ทางไหนอ่ะโอ้ยนู่นเหรอ
นี่พี่เอกจะหาไกลๆแหละนี
ทำไมพี่เอกได้รับเอลจังเลยอ่ะรับบ่อยจังเร็วจังเลยอ่ะ
่พี่เอกไวพี่เอกหิวอ่ะ
หิวเหรอเดี๋ยวไปมั่งไปมั่ง
พี่เอกก็ ง่วงด้วยอ่ะแล้วตอนนี้พี่เอกก็รู้สึกว่าเหมือนถ้าพี่เอกปวดหัวเจ็บคอด้วยอ่ะ
ไม่สบายแล้วอะดิทีเนี้ยจะทำยังไงอ่ะบอกว่า
ไม่สบายอ่ะ
อย่าไปเล่นซนไงชอบเล่นซนตลอดเวลาเลยพี่เอกอ่ะ
อ้าวพี่เอกหาครบแล้วอ่ะได้ครบแล้วอ่ะเขาบอกว่าให้เอาบล็อกเนี่ยไปหาอาเดลี่อ่ะ
ครบแล้วเหรอ ทำไมได้ครบเร็วจังเลยอ่ะ
พี่เอกก็ไม่รู้พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ได้แล้วอ่ะได้แล้วเหมือนกันดูจีเขามีอะไรมาให้เราอ่ะ โอ้ยต้องรีบกลับไปแล้วดูเหมือนว่าเราจะได้ชุดสวยๆมาด้วยนะ
นี่รีบกลับ นี่จิ้มและเข้านี่เลย
ไปแล้วเหรอ ทำไมคราวนี้ไปเร็วจังเลยไม่รอกันมั่งเลย
จิ้มมา จิ้มผ่านวาร์ปแล้วขี้เกียจ
ตรงไหนวับตรงไหนเนี่ย
เลยแล้วยังอ่ะ
เลยแล้วยังไม่รู้อ่ะอยู่ตรงไหนเนี่ยเอานี่ไงนี่ไงเอาวับไปเลยนะเอาวับ
นั่นไง เออวาร์ปมาเลย
ฮันหนึ่ง ฮันสอง ฮันสามไปแล้วไปแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
ฮันถึงนะถึงนะทางไหนเนี่ย
เนี่ยพี่เอกยืนอยู่หน้าอเดลเนี่ย
ยืนอยู่หน้าเดียวเหรอ
นี่คุยกับอเดลก่อนอเดล
คุยเดียวอ่ะลมหน่อยดิขอคุยมั่งเดียวอ่ะคุยอยู่คนเดียวเลย
เอาทีละคนต่อแถวดิ
มาแล้วมาแล้วเอากล่องสุ่มมาให้เขาแล้วแล้วเขาบอกว่าเขาจะให้อะไรเราก็ไม่รู้อ่ะ
ให้อะไรอ่ะ
เป็นของขวัญวันคริสต์มาสอ่ะ
เราพี่เอกได้อะไรมาเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราได้อะไรมาไม่รู้อ่ะ
พี่เอกได้ชุดมาชุดนางฟ้า
ฮะ เรา ก็ได้ชุดมา ยังไงนี่ไงฮะ
แล้วพี่เอกใส่ชุดนางฟ้าแล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ย เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
ไม่ใช่แล้ว มันใช่อย่างนี้เหรอ เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอ่ะ
เย่ เย่เย่เย่
โอ
จวยจว้ยจวยจวย
ย มันไม่ใช่อย่างนั้นดิทำไมพี่เอกถึงกลายเป็นชุดอย่างนี้อ่ะ
มันจวยจวยจวย จวยจวยจวยเย่เย
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
่
เอ
จ้วยจวย
ย เราต้องทำอะไรอีกเปล่า
ไม่ทำแล้วเดี๋ยวไปหาของกินแล้วเหนื่อย
โอ้ยพี่เอกก็เหนื่อยเหมือนกัน
ไปแล้วนะ
โอ้ยไปชงนมกินดีกว่าอยากได้ชุดเนี่ยชุดแมลงสีเขียวเอเลี่ยนเอเลี่ยนอ่ะ
เดี๋ยวเอาอะไรใส่ชุด หาอะไรกินหน่อยแถวนี้ดีกว่า
เฮ้ยพี่เอกได้ชุดเอเลี่ยนแล้วเย้ ได้ชุดเอเลี่ยนเฉยเลย
เอามาทำอะไรอ่ะ
ใส่สิพี่เอกไม่เอาหรอกชุด angel พี่เอกเป็นเอเลี่ยนดีกว่า
ให้พี่ฝนเป็น
นี่
angel คนเดียวก็พอ
อย่างนี้ ค่อยเท่หน่อย
เดี๋ยวเขาหน้ามาเล่นกันใหม่นะ
นี่ สีของพี่เอกชัดๆเลยสีเขียวนี่เท่ปะล่ะ
เท่มากเท่มากเลย